ตัดไปเยอะไหมครับ เยอะไหมครับ
เยอะครับ
คือเอาไปเปิดตู้เองหรือว่ายังไงครับ
เปล่าเอาไปขายใน Marketplace
อ๋อนะครับ
โพสต์ขายครับโพสต์ขาย
โพสต์ขายนะ วันนี้ลด70%ก็ จากราคาปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าลดเยอะไหม
ถ้าครับผมก็เยอะครับ
อันนี้เลือกดีแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
เลือกแล้วครับวันนี้ test ได้ครับวันนี้ลองได้
อ๋อลองได้นะ
ลองได้วันสุดท้าย
อ๋อครับผมลองได้วันสุดท้ายนะ ถ้าลดมากกว่านี้ก็คือลองไม่ได้ใช่ไหม
ถ้า ถ้า 80 90แล้วก็จะลองไม่ได้แล้ว
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบถ้าประมาณ70%นี้คือลองได้นะครับนะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้ซื้อไปขายต่อนะ
ห้ามไปโพสต์ขายครับ
อ๋อไปโพสต์ขายนะ อ๋อ บอกชื่อได้ไหมครับ ชื่อ
ในเพจเนี่ยมือสองญี่ปุ่นดาบแปะ
อ๋อมือ
เป็นตำรวจครับปกติเป็นตำรวจอยู่
อ๋อครับผมอันนี้จาก YouTube นะครับพจน์
อันนี้คืองานพิเศษ
คนยโสนะครับ อ๋อ ครับ
มือสองญี่ปุ่นดาบแปะครับเพจเข้าไปดูได้ฮะ
อ๋อ มีเบอร์โทรไหมครับ 089 นะครับ 450
089-450-4644
ครับผมเผื่อลูกค้าสนใจนะครับ ก็ไปดูได้ในเพจนะครับ ผมโอเคครับ ขอบคุณนะครับ ก็บรรยากาศคึกคักนะครับโกดังลัคกี้โฮมนะครับผมวันนี้ ลด 70% นะครับ จริงๆแล้วมันมี ของมาลงใหม่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมมาไม่ทันนะครับ คือ พอดีไปธุระต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เขาก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จากราคาปกติ ตอนนี้ก็ 70% นะครับ ในการลดราคานะครับ นี่ลูกค้ามา จับจองแบบ เต็มกำลังเลยนะครับ เนี่ยตู้ลำโพง นะครับ ตู้ลำโพงของ อะไรบ้างนะครับเนี่ยไพโอเนียนะครับ ลด 70% นะครับ ก็ วันนี้ลูกค้าเอามานะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่มาเต็ม ราคาเต็มร้อยนะครับ วันนี้ก็ ลด 70% นะครับ วันอาทิตย์ ผมมาวันนี้คนคึกคักนะครับ สินค้าก็อาจจะเบาบางบ้างนะครับ นี่ ถ้าใครเคยชมคลิปผมนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะมาลองเครื่องกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ส่วนที่ลองเสียงกันนะครับ คือซื้อจากฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ ลด 70% นะครับผมเดี๋ยวหน่อยก็จะลดประมาณ 80-90 นะครับ ก็คือต้องเหมานะครับ ราคานี้ก็เป็นราคาลด 70% จากราคาปกตินะครับ อันนี้คือเขามาลองกันตรงนี้เลยนะครับ ตู้ลำโพงก็จะเป็นส่วนทางนี้นะครับ อันนี้คือทางตู้ลำโพงนะครับนะ ก็จะ วันนี้รู้สึกเห็นคนเอาตู้ลำโพงไปเยอะนะครับ เนี่ยครับเขามาลองกันอย่างนี้เลย ต้องขออภัยด้วยครับวันนี้อุปกรณ์ผมแบตเตอรี่เสื่อม <laughs> โอ้โห ลองกันให้คึกเลยทีนี้เดี๋ยวเดินดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับฝั่งนี้ ผมก็จะไล่ไปนะครับส่วนที่ลดก็ลดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ให้ดูจุดคร่าวๆก่อนนะครับก็คือจุดที่เป็น ส่วนที่เป็นไลฟ์สดขายกีตาร์นะครับฝั่งนี้ก็ติดตามทางเพจได้นะครับ เพจก็จะแจ้งการลดราคานะครับว่า ลดกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ วันนี้ลด 70% นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ระบุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้ได้เดินดูแต่ละล็อกไปด้วยกันนะครับคือต้องบอกว่าอากาศร้อนมากนะ ร้อนสุดๆเลย โอ้วันนี้เขาเอา ขออภัยนะครับกล้องผมอาจจะไม่ค่อย โอ้ ผมเบื่ออุปกรณ์ผมมากเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็น นักดนตรีนะครับเขาก็มาลองกีตาร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่า โอ้ ทำไม ผมมันรวนๆอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ใช้ไฟ100ถึง110 โวลต์นะครับ ใช้ไฟบ้านไม่ได้นะครับเป็นเครื่องเสียงที่ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับลด 70% วันนี้นะครับก็ อันนี้ 3,500 นะครับ 3,500 ท่านผู้ชมก็ลด 70% ลองดูนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ 3,500 นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 3,500 นะครับของ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นของโซนี่นะครับ น่าจะหมดไปเยอะแล้วนะ เนี่ย 2,500 ทั้งนั้นเลย 2,500 นะครับฝั่งนี้เป็น เหมือน เครื่องเล่นมินิคอมโปนะครับเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะมี FC ท่านหนึ่งบอกผมนะ ว่าเขาไม่ได้เรียกว่ามินิคอมโปนะครับ ผมก็ใช้คำครอบคลุมแล้วกันนะครับว่ามินิคอมโปก็คือเหมือนเป็น ดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ ของไอว่านะครับ 3,500 นะครับ ขออภัยนะครับวันนี้อุปกรณ์ผมไม่ค่อยโอเคนะครับ อาจจะยึกยึกยักยักบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ แบตมันไม่ค่อยดีครับ นะครับ จะเขย่าบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยตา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 ย พี่น้องเอ้ยขอ แบบเหมา หรือว่ายังไงนี่ครับคือเยอะมากเลยนะเนี่ยขออภัยนะครับวันนี้ผมอุปกรณ์ผมไม่โอเคผมใช้มือจับนะครับ อาจจะเขย่าบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยคือเขา ตู้ลำโพงสารพัดแบรนด์เลยนะครับนี่ไอว่าอย่างเงี้ย ของโซนี่อย่างเงี้ยนะครับ นะ คนนี้เขาซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดไปเยอะไหมครับเยอะไหมครับ
เยอะครับ
คือเอาไปเปิดตู้เองหรือว่ายังไงครับ
เปล่าเขาไปขายใน Market Place
อ๋อนะครับ
โพสต์ขายครับโพสต์ขาย
โพสต์ขายนะวันนี้ลด 70% ก็ จากราคาปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่า
ถ้าครับผมก็เยอะครับ
ลดเยอะไหม อันนี้เลือกดีแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
เลือกแล้วครับวันนี้ test ได้ครับวันนี้ลองได้
อ๋อลองได้นะ
ลองได้วันสุดท้าย
อ๋อครับผมลองได้วันสุดท้ายนะถ้าลดมากกว่านี้ก็คือลองไม่ได้ใช่ไหม
ถ้า 80 90แล้วก็จะลองไม่ได้แล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือแบบถ้าประมาณ 70% นี้คือลองได้นะครับนะ
ครับผม
อ๋ออันนี้ซื้อไปขายต่อนะ
ห้าไปโพสต์ขายครับ
อ๋อไปโพสต์ขายนะอ๋อ บอกชื่อได้ไหมครับชื่อ
ในเพจเนี่ยมือสองญี่ปุ่นดาบแปะ
อ๋อมือ
เป็นตำรวจนะปกติเป็นตำรวจอยู่
อ๋อครับผมวันนี้จาก YouTube นะครับพจน์
อันนี้คืองานพิเศษ
คนยโสนะครับ อ๋อครับ
มือสองญี่ปุ่นดาบแปะครับเพจเข้าไปดูได้ฮะ
อ๋อ มีเบอร์โทรไหมครับ
089
089 นะครับ
450
450
4644
ครับผมเผื่อลูกค้าสนใจนะครับก็ไปดูได้ในเพจนะครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับ เนี่ยครับคือเยอะจริงๆนะครับวันนี้ผมใช้มือจับนะครับอาจจะเขย่าเขย่าบ้างต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ไม้กันสั่นผมมันเจ๊งไปแล้วครับเดี๋ยวต้องซื้อใหม่หายไปอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ที่เขาเอาไปก็มีพวก Kenwood นะครับ Kenwood นะครับ Kenwood ทั้งนั้นเลยอันนี้คือลองแล้วนะครับเขาลองนะครับก็คือลด 70% นี้คือลองได้นะครับ เขาก็จะไปโพสต์ขายในเพจของเขานะครับ เป็นแบรนด์พวกนี้เลยนะครับ วันนี้กล้องผมอาจจะไม่ smooth นะครับเพราะว่าผม ใช้มือจับนะครับ ขอโทษครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับคนคึกคักมากครับวันนี้ก็คือลด 70% นะครับ ขนกันไปเต็มรถเข็นอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้เอาไปขายเองเหรอครับ ของใครเอาไปขายเองเหรอ
ค่ะ
อ๋อเปิดขายหรือว่ายังไงครับ
เปิดขายค่ะ
อ๋อนะครับ
ออนไลน์
อ๋อขายทางออนไลน์นะครับส่วนมากนะครับนี่นะครับ ทั้งเครื่องดนตรีนะครับอันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ นู่นนะครับลองกันเป็นแถวเลย ของโซนี่นะครับ เป็นตู้ไม้ ต้องประคับประคองนะครับไอตัว มือถือผมเพราะว่าผมถ่ายแบบ ใช้มือจับนะครับ เนี่ยครับลด 70% ก็ลองได้นะครับฝั่งโน้นลองกันเต็มเลย นี่เป็นอะไรครับเป็น
แอมครับแอมขยายแอมขยายลำโพง
แอมขยายนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะลองดูนะ
ก็ <coughs> มีลูกค้าถามหาเหมือนกันก็เลยต้อง
อ๋อลูกค้าตามมาก็คือแบบ
หาไปให้
ก็ลองกันตรงนี้เลย
test ได้ครับ วันนี้ test ได้
อ๋อครับผมนะ เนี่ยครับเขาก็จะลองกันแบบนี้เลยนะครับเยอะเลย นะครับฝั่งนี้นะถ้าใครเคยดูช่องผมนะครับจะรู้ว่า ถ้าลดประมาณเนี้ย จาก 100% นะครับลด 70% ลดลงมาเรื่อยๆ 30% 40% ก็ลดขึ้นไปจนถึงประมาณ 90% นะครับก็คือ70% นี้ยังลองได้นะครับแต่ว่าถ้า 80 90 ก็คือไม่ให้ลองเลยนะครับก็คือซื้อแล้วต้องเสี่ยงดวงนะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาลองกันเต็มเลยนะครับ ลูกค้าก็มาลองกันตรงนี้นะครับก็คือแบบ ตัวไหนมันโอเคก็ เอาไปนะครับ เขาก็จะไปลองเสียงกันฝั่งโน้นนะครับนะ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ อันนี้เป็น ของ ยามาฮ่านะครับเป็นพวก power นะครับฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็คละเคล้านะครับมีทั้งเครื่องเล่นเทปนะครับ เครื่องเล่นซีดีต่างๆนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 2,000 2,500 3,500 นะครับ อันนี้คือราคาเต็มนะแต่ว่าถ้าเรา ลด 70% ก็น่าจะเหลือประมาณ ลองเอา 70% ลบดูนะครับ นี่ 3,500 นะครับเป็นของโซนี่นะครับ วันนี้ผมก็ อาจจะไม่ได้ ให้ดูรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผม ถือกล้องแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้ผมถือถนัดแล้วเดี๋ยว โอ้ ร้อนจริงๆนะ 3,500 นะครับตัวนี้ เขาก็มาเลือกกันอย่างนี้นะครับ เครื่องเล่นเทป 2,500 นะครับของ นี่นะครับผมให้ดูแบรนด์นะครับ 2,500 นะครับ นี่ครับผมอาจจะไม่ได้ย้ำยี่ห้อเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ